แกงกะทิไก่หน่อไม้ขนมจีนนะคะ น่าทานไหมคะ วันนี้แค่เลทำด้วยเตาถ่านเลยนะคะ หม้อใหญ่ๆ ค่ะเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและส่วนผสมกันก่อนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆทุกคนเนาะ เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้แค่เลยจะพาทุกคนนะคะมาทำแกงไก่หน่อไม้นะคะ แกงไก่หน่อไม้ขนมจีนเนาะ ขนมจีนแกงไก่นะคะ ก็แต่ก่อนจะไปรับชมวิธีทำก็ฝากกดติดตามให้กับช่องของแค่เลยด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบหลักๆกันก่อนเลย แรกเลยนะคะ ก็จะมีเลือดไก่ค่ะ มีกะทินะคะ แค่เลยใช้เป็นกะทิคั้นสดค่ะ ซื้อมาในตลาดนัดนะคะ อันนี้เป็นหางกะทิเนาะ อันนี้เป็นหัวกะทิค่ะ ครึ่งโลนะคะ หน่อไม้ค่ะ หน่อไม้เส้นนะคะ ซื้อมาในตลาดนัดเนาะ มะเขือเปราะค่ะ หั่นแล้วก็แช่ไว้ในน้ำเกลือ เพราะว่าเขาจะได้ไม่ดำนะคะ ตามด้วยเนื้อไก่แล้วก็เครื่องในไก่ค่ะ ใบโหระพา แล้วก็จะเป็นพริกแกงเผ็ดค่ะ ในส่วนของเครื่องปรุงนะคะ ก็จะมีน้ำตาลปี๊บ น้ำปลาค่ะ เมื่อเราเตรียมวัตถุดิบและส่วนผสมเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราไปทำแกงไก่หน่อไม้กันเลยค่ะ ค่ะ เริ่มแรกเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้แค่เลยจะแกงเยอะเนาะ เราก็จะใช้หม้อใหญ่เลยนะคะ ใส่หัวกะทิลงไปค่ะ เมื่อใส่หัวกะทิลงไปแล้วก็ตามด้วยพริกแกงนะคะ เดี๋ยวเราจะผัดพริกแกงกับหัวกะทิให้เข้ากันก่อนนะ พริกแกงก็แค่เลยใช้เป็นพริกแกงหยาบนะคะ วันนี้นะคะแค่เลยแกงนะคะด้วยเตาถ่านค่ะเพื่อนๆวันนี้ไม่ใช้เตาแก๊สเนาะ ค่ะเมื่อผัดพริกกับ กะทินะคะ จนหอมดีแล้วเข้ากันดีแล้ว ขั้นตอนถัดไปเดี๋ยวใส่เนื้อไก่ลงไปเลยค่ะ เนื้อไก่เครื่องในไก่นะคะ ใครจะใช้ไก่ส่วนอื่นก็ได้นะคะ คนได้เลยนะคะ ค่ะเมื่อเดือดเราก็ไก่ของเราเนี่ยเริ่มสุกแล้วเนาะก็ใส่หน่อไม้นะคะหน่อไม้ที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไปเลย วันนี้ที่แค่เลใช้แกงด้วยเตาถ่านเนี่ยเพราะว่าเตาแก๊สที่บ้านของแคเลมันเล็กอะค่ะถ้าเราแกงด้วยเตาแก๊สแล้วเดี๋ยวมันจะเดือดไม่ทันเนาะมันจะไม่ค่อยเดือดนะคะต้องใช้เตาถ่านไฟแรงๆเลยเนาะ ค่ะหลังจากนั้นก็ใส่น้ำ หางกะทินะคะที่เหลือใส่ลงไปได้เลย เดี๋ยวเราจะรอให้เดือดนะคะและเมื่อกะทิเดือดอีกครั้งหนึ่งเราจะมาใส่มะเขือเปราะลงไปค่ะ ค่ะเมื่อ น้ำเดือดแล้วนะคะเราจะใส่มะเขือเปราะลงไปทำไมเราใส่มะเขือเปราะทีหลังนะคะเพราะว่ามะเขือเปราะเขาจะสุกง่ายถ้าใส่ลงไปตั้งแต่แรกๆเนี่ยจะทำให้เขาเละเนาะ วันนี้นกเล็กมาเยอะแยะเลยนะคะไม่รู้มาจากไหนเนาะเพื่อนๆได้ยินเสียงไหมคะ เมื่อใส่มะเขือเปราะลงไปนะคะเดี๋ยวแคเลจะใส่น้ำเปล่าลงไปสักนิดนึงเนาะ กะทิเขาจะได้ไม่เข้มข้นเกินนะคะ เดี๋ยวรอให้เขาเดือดอีกสักรอบนึงแล้วเราค่อยมาปรุงรสชาติกันนะคะ เมื่อเริ่มเดือดแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาปรุงรสกันขั้นตอนแรกใส่น้ำตาลปี๊บลงไปไม่ต้องกลัวว่าจะหวานนะคะแค่เลยใส่น้ำตาลปี๊บเยอะ เพราะว่าแกงกะทิของเราเนี่ยหม้อใหญ่ ตามด้วยน้ำปลาค่ะ ในส่วนของผงปรุงรสอย่างอื่นเนี่ยเพื่อนๆสามารถใส่ได้แต่ว่าของแค่เลไม่ใส่นะคะจะปรุงรสแค่นี้พอ ใครชอบนัวๆก็ใส่ผงชูรสเนาะ นี่ค่ะตามด้วยใส่เกลือป่นนะเพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องใส่น้ำปลาเยอะ ก็เดี๋ยวเราจะรอให้น้ำตาลปี๊บที่แคเลใส่ไปเมื่อสักครู่เนี่ยละลายนะคะแล้วเมื่อละลายเราจะมาชิมรสชาติกันค่ะ เดี๋ยวแคเลจะลองชิมรสชาตินะคะ ใช้ได้แล้วค่ะเดี๋ยวใส่น้ำปลาอีกนิดนึงเนาะ ไม่หวานมากนะคะกำลังอร่อย เมื่อเราปรุงรสชาติได้ตามชอบขั้นตอนถัดไปเดี๋ยวเราจะใส่เลือดนะคะเลือดไก่เนาะ สุดท้ายเลยนะคะก็ใส่ ใบโหระพาลงไปค่ะเพิ่มความหอมนะคะ คนให้เข้ากันแค่นี้ก็ยกลงได้เลยค่ะเมื่อเราใส่เลือดไก่ลงไปแล้วเนี่ยไม่ต้องคนมากนะคะเดี๋ยวเขาจะเละเนาะ นี่ค่ะยกลงได้เลย นี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะแกงไก่หน่อไม้นะคะหน่อไม้สดเนาะทานคู่กับขนมจีนแซ่บๆบอกเลยว่าอร่อยมากนะคะ นี่น้ำเข้มข้นมากเลย นี่ค่ะ ขนมจีนถาดใหญ่ๆเลยนะคะ ค่ะถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะก็ฝากกดติดตามให้กับช่องของแค่เลด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้าเรากลับมาเจอกันใหม่เนาะสวัสดีค่ะ